เออ
เขา เออเราจริงเหรอทุกคนรู้เหรอ
รู้สิ
รู้ได้ไงอ่ะ
หมายหมายงานมันมีชื่อเธออยู่
โหย
พี่แจ็คเขาไม่รู้คนเดียว
ก็เออ
โอเค
พี่แจ็ค
โอเคก็ถือว่ายังได้อยู่
เออ
เออครับผม
อืมเป็นไง
เป็นไงบ้างกับบรรยากาศงานอุ๊ย
ดีครับ
กับบรรยากาศงานวันนี้กับการ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่บนเวทีกับพี่เจฟ
ก็ก็ก็ดีครับผมสนุกดีแล้วก็เออเหมือนแบบว่าได้ได้กลับมาเจอกันในแบบเหมือนไปเจอกันที่สิงคโปร์อะไรเงี้ยแล้วงานมันยุ่งมากอะไม่ได้คุยมากกันก็แบบแบบได้ catch up กันหน่อย
เอ่อแต่ตอนที่สิงคโปร์ก็วิ่งกระโดดไปกอดเขาเลย
อืม เออ
เออใช่ <laughs> ก็คือแบบว่าแบบไม่ได้เจอกันนานเออแล้วก็แบบว่ามันก็แบบมีความแบบเออแบบไม่ได้เจอกันนานก็มีความคิดถึงกันนิดหน่อยอะไรเงี้ย
กระซิบอะไรกันบนเวทีแล้วเยอะเลย
ก็คุยเรื่อง ทั่วไปอะไรเงี้ย
moment magic บนเวที
สิงคโปร์ว่าอะไรเงี้ย เออ
moment magic บนเวทีเยอะอยู่นะ
เออจริงๆก็นั่นแหละครับคุยแบบบางทีเขาว่าอันนี้มันยังไงนะอะไรเงี้ยมันก็แบบตามสไตล์เขาอะไรเงี้ยเขาบางทีแบบอยากรู้ว่าความเป็น
อ่า
culture ไทยอะไรเงี้ยมากขึ้นอะไรเงี้ยว่าอันนี้มันใส่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหรืออะไรเงี้ยเออ
อืม ร่วมงานกันบ่อยๆจะมีโอกาส คอลแลบ เรื่องงานเพลงกันบ้างไหมเจฟ
อันนี้ต้องดูว่าเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่าฮะ เคยมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาไหมคร่าวๆไหมว่าเอ้ยอยากจะชวน
ครับผม จริงๆเคยมีตอนอยู่ในช่วงช่วงเอเชียอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันด้วยความที่ทั้งทั้งคู่คือยุ่งกันมากอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้
อืม
catch up กันเท่าไหร่
อ่า
ก็ต้องต้องดูว่า
อืม
อยากซักแมป
เป็นยังไง ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆผมก็เกรงใจเขาเขาก็ยุ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วตอนผมเพิ่งทำอัลบั้มเสร็จอาจจะแบบยังไม่มีงานเพลงในในช่วงนี้ก็มีเพลงที่ใกล้ปล่อยก็คือเป็นเพลงหนังเลย
อ่า อ่า
ครับผม
อ่ะ
เมื่อกี้บนเวทีบนเวทีจิ้นได้อีกแล้ว
แต่เมื่อกี้ภาพ moment ที่ออกมาเมื่อกี้
เออ
เอาอีกแล้วเขาชง
อีกแล้วเหรอ
เออเขาชง
หนักอีกแล้วครับคุณ
จิ้นได้อีกแล้ว
เออ
คือกินกับอะไรก็อร่อยอย่าง
เออ
เออ
นี้เหรอ
ใช่เคมีสาธารณะมากเธอ
เราเป็นเคมีสาธารณะ
<laughs> ก็ก็จริงๆก็คือให้ผมตอบยังไงอะ <laughs> ก็ก็ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆซ
เอ อ
พี่แจ็คพี่แจ็คน้องเซฟอะไรเงี้ย
ิ เออก็น่ารักดีครับ
เขิน เขินไหมแฟนคลับชงชงจนเข้มเลยเมื่อกี้
จงเข้มมาก
ก็จริงๆก็ควรจริงๆในงานเนสกาแฟก็ควรจะชงกาแฟ
อ่
ว้
อ่า
าว่าแล้วเขา
าว
ครับผม
ใช่
ครับผม
อ่าโอเคถามถึงเมื่อกี้พูดถึงเพลงอยู่แล้วเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ครับผม
เรื่องนี้
ครับผมวิมานหนามใช่ใช่ผมก็เป็นเพลงหนึ่งที่เอ่อพูดได้เนาะใช่พูดได้
เรื่อง ที่มาหนัง เป็น เอาได้ได้แล้วได้แล้ว
โอเคพูดไปแล้วแหละไม่ทันแล้วแต่ว่าก็เป็นเพลงเพลงที่แบบมีความไกลตัวจากผมออกไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีบรรยากาศหนังครึ่งหนึ่งมีความเป็น
อืม
JeffSatur ครึ่งหนึ่ง
อืม
ใช่
แต่บรรยากาศหนังคือหนังหนังยังไม่ทันฉายเลยแต่กระแสคือแรงมากเลยนะเจฟเป็นไงบ้างในฐานะแสดง
โอ้แต่ โหเป็นกระแสที่แบบเราก็นึกไม่ถึงว่า เราทำงานนี้มาเป็นแบบว่า สองสามเดือนอะไรเงี้ยถ่ายกันแบบแล้วก็เขาก็เตรียมกันมาเป็นปีแล้ววันหนึ่งที่มันแบบออกมาแล้วกระแสทุกคนแบบเออแบบตื่นเต้นกันทั้งทางที่มันยังไม่ได้ฉายอะไรเงี้ยผมก็ไปตามดูคนที่แบบดู react หรือว่าทำ react ทำแบบช็อตต่อช็อตอะไรเงี้ยผมซึ่งเป็นช่องหนังที่ผมดูอยู่แล้วด้วยไง
อ่าฮะ
เออหลายๆช่องก็เลยแบบรู้สึกว่าเออตื่นเต้นอะไรแล้วก็คิดว่าเออหวังว่ามันจะออกมาแบบที่ทุกคนแบบว่าเฝ้ารอกัน
อืมอย่างเพลงนี้ตั้งใจทำเพื่อหนังนี้โดยเฉพาะเลยหรือว่าทำทำก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ จริงๆจริงๆเป็นโครงที่มาก่อนหน้านี้แต่ว่าพอดีว่ารู้สึกว่ามันสามารถเข้ากับหนังเรื่องนี้ได้ประเด็นหรือว่าการพูดเรื่องราวในในเพลงต่างๆอะไรเงี้ยสามารถร้อยเรียงได้แล้วก็เราไปเพิ่มความเป็น พอความด้วยหนังมันจะมีความเป็นชนบทความเป็นแบบว่าไกลจากตัวเมืองมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะมี sound บางอย่าง sound เฉพาะบางอย่างที่ ที่ปกติผมทำ JeffSatur ทำเพลงปกติไม่สามารถใส่เข้าไปได้เพราะว่าไม่เหมาะกับบริบทของตัวเองแต่เพลงนี้มันเหมาะกับบริบทของตัวเองมันก็เลยใส่เข้าไปได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเพลงที่แบบไกลตัวผมประมาณนึงแต่ว่าก็มีความแบบใกล้ตัวผมประมาณนึงเช่นเดียวกัน
ซาวนี่จะออกเหนือเหนือไหมฮะ
ต้องรอดูอ่า
อืม ปล่อยออกมานิดนึงแฟนคลับชมมากว่าคุณเจฟทำถึงเวอร์
เพลงเหรอครับยังไม่ปล่อยเลย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่า
อ๋อ
teaser teaser ใดๆ
ตัว teaser
อ๋อ
เออ
ก็ ผมอยากจะแบบทำงานแสดงชิ้นหนึ่งที่มันไกลตัวออกไปเลยเพราะว่า คือในฐานะที่เป็นศิลปินอะเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งในฐานะนักแสดงก็ควรจะเล่นอะไรที่มันไกลตัวสุดๆเลย เพื่อที่เราจะได้แบบหมายถึง up level ในฐานะนักแสดงด้วยได้เรียนรู้อะไรด้วยเพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่เราไปเล่นน่ะเราก็รู้สึกว่าใครเสนอบทที่มันเกี่ยวกับดนตรีมาเงี้ยเราปฏิเสธหมดเลยเพราะว่าไม่อยากเป็นนักร้องในในเรื่องที่ตัวเองเล่นแล้วคือแบบเล่นมาแบบบ่อยมากคือทุกเรื่องต้องมีร้องเพลงอะไรเงี้ย
อยากฉีกลุค
อืม
ก็เลยอยากจะเล่นอะไรที่มันไกลตัวก็เลยแบบตัดสินใจเรื่องนี้ด้วย
หนังไม่ทันฉายแต่คุณยกให้ JeffSatur อาจจะเป็นพระเอกหลายร้อยล้านคนใหม่ของเมืองไทยแล้วนะเออ
เอาแล้ว
เออไม่ได้คาดหวังเรื่องนั้นแต่คาดหวังว่าสุดท้ายแล้วพอเข้าไปในโรงแล้วอ่ะแบบได้อรรถรสได้ความมันได้ได้ได้
อืม
core message ของเรื่องที่พูดถึงเรื่องความไม่เท่าเทียมมากกว่าอะไรเงี้ยเออ
อ่ะอีกเพลงหนึ่งแผลเป็นที่ตูนเพิ่งโพสต์ว่าสิบล้าน
อืม
สิบล้านแล้วใช่
วิว เป็นไงคะ
ก็โอ้โห ก็ ความบริสแลมอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นเกียรติจริงๆทุกคนชอบเพลงนี้แล้วก็เป็นเพลงที่ปกติผมไม่ค่อยได้มีโอกาสไป featuring กับใครศิลปินไหนเนาะแล้วก็พอทำมันแล้วมันก็ success ในในใน way ของมันอะไรเงี้ยกับพี่ๆบริสแลมด้วยมันก็ถือเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่แบบเราภูมิใจมากๆ
ตอนแรกกดดันไหมว่าเออเราจะทำได้สมกับความเป็นที่แสดงไหมหรืออะไรเงี้ย
เออผมไม่กังวลตรงนั้นผมเป็นตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าผมจำได้ว่าผมมาเข้าไปใน Zoom meeting แล้วก็คุยกับพี่ตูนนั่นแหละแล้วพี่ตูนก็เข้ามาในซูมแล้วผมก็เฮ้ยพี่ตูนแล้วผมเริ่มปิดไมค์ <laughs> แล้วเขาก็ขำกันผมก็เลยว่าเออมันมีความตื่นเต้นที่เราได้ร่วมงานกับไอดอลกันนะแบบ
ฝันมันเกินไปหลายเท่าไหมคุณเพราะว่าตอนคอนเสิร์ตก็ถือว่ามันเกินฝันแล้วแต่อัน
เออใช่
โหแล้ว
นี้ได้ฟังเพลง
success มาก
แบบสามรอบอะเล่นกันสามรอบแบบโอ้โห
เออสามรอบ อืม
มันมันสุดจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้ได้ทำอะไรหลายอย่างมากที่ตัวเองไม่คิดว่าจะได้ทำแล้วก็ได้ทำมันก็เป็นอะไรที่สนุกมาก
หลังจากนี้จะมีแจมกับใครที่แบบติดที่จะเซอร์ไพรส์
มีมีมีแจมแน่นอนแล้วก็เอ่อมีหลายๆเพลงที่วางไว้แล้วก็เพราะว่าเพิ่งเพิ่งส่งอัลบั้มเองแล้วก็ เราก็เลยวางแผนว่าจะทำอัลบั้มหน้าเป็นยังไงเพิ่งอยู่ในโครงนั้นเองก็น่าจะมีแน่นอน
เป็นปีทองเลยเนาะปีนี้เนาะ
นะ ยิ่งกว่าทองอีก
ก็
เออ
ตีเพชรแล้วล่ะเธออ่ะ
ในในเรื่องในเรื่องเอ่อวิมานหนามก็เล่นตัวละครชื่อว่าทองค
อ่
เออ
ำมางานเนสกาแฟโก
า
เออ
ก็เป็น
ทอง
ครับผม
ทองคำ
เอา ส่ง
Golden Time
อ่า relate
เออ
ครับผม
กับชีวิตจริง
แล้วก็เอ่อมีในอัลบั้มเนี่ยจะมีตั๋วทองที่สามารถรับแล้วก็ไปงาน fansign ได้มีแค่สี่ร้อยใบ
ๆอ๋อ
อันนี้ตั้งบังเอิญหรือตั้งใจให้
บังเอิญหมดเลย
เอ
อ๋อเลยจ้ะ
ใช่
อ
ครับผม
มัน relate มาก
โอเค
โอเคครับคุณเจ
โอเคขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฟครับ
ับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจฟ